สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครู Fantar นะครับวันนี้เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ในเรื่องของปริมาตรและก็ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของหน่วยของปริมาตรนะครับในคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ส่วนกิจกรรมที่ให้ทำนะครับเขาให้ทำอะไรเขาบอกว่าให้เราหาปริมาตรนะครับปริมาตรของรูปนะครับที่กำหนดให้เมื่อเขากำหนด1กล่องตัวนี้ครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับ1กล่องตัวนี้ถ้าเราดูแล้วปุ๊บมันเป็นรูปเรขาคณิตกี่มิติครับเป็นเรขาคณิต3มิติใช่ไหมคือเรามองเห็นทั้งมิติของความยาวความกว้างแล้วก็ความสูงลึกหรือหนานั่นเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าลูกบาศก์นะครับเราจะเรียกมันว่าลูกบาศก์นั่นเองนะครับเมื่อเรากำหนดลูกบาศก์ตัวนี้1กล่อง1ลูกบาศก์ตัวนี้กำหนดให้มีปริมาตรเท่ากับ1ลูกบาศก์หน่วยเพราะฉะนั้นครับเราก็เอาตรงนี้แหละไปเทียบเคียงในรูปที่เขากำหนดให้นะครับว่าจากรูปที่เขาให้มาที่มันเป็นรูปลักษณะของลูกบาศก์ซ้อนๆกันอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่นะครับมีปริมาตรอยู่ทั้งหมดกี่ลูกบาศก์หน่วยนั่นเอง ตรงนี้นะครับส่วนงานที่นักเรียนจะได้ทำจะอยู่ในแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนของเรานะครับในหน้า 147นะครับแบบฝึกหัดหน้า 147 นะครับนักเรียนก็วาดรูปประกอบแล้วก็บอกปริมาตรของรูปให้ได้ว่ามันมีอยู่ทั้งหมดกี่ลูกบาศก์หน่วยนะครับส่วนตรงนี้ครูจะยกมาเป็นตัวอย่างนะครับมาอธิบายให้พวกเราพอเห็นแค่นั้นนะครับทีนี้นักเรียนดูจากภาพตัวนี้ ดูจากภาพตัวนี้ถ้าสมมติว่าครูถามว่าจากรูปภาพที่กำหนดให้เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ลูกบาศก์หน่วยนะครับมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ลูกบาศก์หน่วยนักเรียนก็ดูนะครับว่าในรูปนี้เรามีกล่องลูกบาศก์อยู่ซ้อนกันอยู่ทั้งหมด2ชั้นใช่ไหมครับเราซ้อนกันอยู่2ชั้นเพราะฉะนั้นครูจะถอดออกมาเป็นชั้นๆให้นะครับนักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะส่วนที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครูถอดออกมาเป็นตรงนี้ นะครับครูถอดออกมาเป็นชั้นนี้ เนาะแล้วพอครูถอดชั้นนี้ออกแล้วปุ๊บด้านล่างครับชั้นล่างถอดออกมามันจะเหลืออยู่รูปนี้ นะครับมันจะเหลืออยู่รูปนี้ ถ้านักเรียนเอาชั้นที่2กับชั้นที่1ตัวนี้นะครับมาประกอบรวมกันมันก็จะกลายเป็นรูปนี้เหมือนเดิมนะครับทำไมครูถึงต้องแยกตรงนี้ออกมานะเพราะว่าการที่นักเรียนแยกลูกบาศก์ออกมาแต่ละชั้นแต่ละชั้นหรือแยกออกมาเป็นแถวเป็นแถวตัวนี้นะครับนักเรียนจะสามารถนับจำนวนลูกบาศก์หน่วยได้แบบง่ายนั่นเองนะเพราะฉะนั้นพอครูแยกออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ง่ายเลยทีนี้เราก็ไปดูครับ จากลูกบาศก์2ชั้นที่มันเรียงซ้อนกันอยู่เป็นรูปเนี้ยนะครับเป็นรูปตัวตั้งต้นเนี่ย เมื่อแยกออกมาแล้วปุ๊บแถวที่1แถวที่1ครูแยกออกมาได้ทั้งหมดกี่ลูกบาศก์กี่กล่องครับนักเรียนก็ไปนับปกติเลยอันนี้ได้กล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3กล่องที่4 กล่องที่ 5 แล้วก็กล่องที่ 6 ใช่ไหมครับแถวที่ 1 เราได้ทั้งหมดกี่กล่องกี่หน่วยครับได้ทั้งหมด 6 หน่วย ใช่ไหมครับได้ทั้งหมด 6 หน่วย ต่อมาถามว่าไอ้ลูกบาศก์ที่มันเรียงซ้อนๆกันในรูปนี้มันมีแค่แถวที่ 1 มีแค่ชั้นที่ 1 ไหมไม่มีใช่ไหมครับมันยังมีแถวที่ 2 อีกซึ่งแถวที่ 2 มันมีอยู่กี่กล่องครับนักเรียนก็นับปกติครับอันนี้เป็นกล่องที่ 1 อันนี้เป็นกล่องที่ 2 เพราะฉะนั้นแถวที่ 2 มีอยู่กี่หน่วยครับชั้นที่ 2 มีอยู่ 2 หน่วย ใช่ไหมครับ มีอยู่ 2 หน่วย ถ้าสมมติว่าลูกบาศก์นะครับรูปนี้มันมีต่อชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 นักเรียนก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับคือเราแยกลูกบาศก์ออกมาเป็นทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นพอนักเรียนแยกเป็นชั้นเสร็จแล้วปุ๊บนักเรียนก็แค่นับเป็นหน่วย พอนับเป็นหน่วยได้แต่ละชั้นเสร็จแล้วปุ๊บโจทย์เขาบอกว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าให้เราหาปริมาตรของรูปที่กำหนด นะครับให้เราหาปริมาตรของรูปที่กำหนดโดยมีเงื่อนไขว่าในแต่ละรูปเนี่ย1กล่องหรือ 1 ลูกบาศก์เนี่ยจะมีปริมาตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์หน่วยเพราะฉะนั้นเราก็มาสามารถสรุปคำตอบได้เลยครับสรุปคำตอบว่ายังไง จากรูปที่ให้มาใช่ไหมครับจากรูปที่ให้มาตัวเนี้ยนะครับเราสามารถแยกลูกบาศก์ได้เป็น2ชั้นใช่ไหมครับชั้นที่ 1 มีอยู่ 6 หน่วยชั้นที่ 2 มีอยู่ 2 หน่วยดังนั้นปริมาตรของนะครับลูกบาศก์ของรูปนี้จึงมีค่ารวมกันคือ2บวก6เป็นเท่าไหร่ครับเป็น8เป็น8นะครับแล้วทีนี้ถ้าโจทย์เขาถามหาปริมาตรนะครับถามหาปริมาตรเวลาที่นักเรียนตอบนักเรียนจะต้องใส่หน่วยเป็นลูกบาศก์ก่อนเสมอนะครับเป็นลูกบาศก์ก่อนเสมอ นะครับพอเป็นลูกบาศก์เสร็จแล้วค่อยตามด้วยหน่วยวัดนะครับหรือหน่วยที่เขากำหนดให้นะครับเช่นถ้าหน่วยเป็นเมตรนักเรียนก็เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรนักเรียนก็เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ตัวนี้เขากำหนดให้เป็นหน่วยใช่ไหมครับนักเรียนก็ตอบเป็นลูกบาศก์หน่วย แค่นั้นนะครับ นะให้หาปริมาตรก็ไม่ได้ยากนะครับขอแค่ว่านักเรียนสามารถถอดลูกบาศก์ที่มันประกอบกันเป็นรูปเนี่ยออกมาเป็นชั้นเป็นชั้นให้ได้นะครับพอเราถอดออกมาเป็นชั้นเสร็จแล้วปุ๊บนักเรียนก็มานับแต่ละชั้นนะมีกี่ชั้นก็นับให้มันครบมี2ชั้นก็นับ2ชั้นมี3ชั้นก็นับ3ชั้นพอนับครบนะครับแยกครบแล้วปุ๊บเราก็นับผลรวมทั้งหมดเนี่ยของแต่ละชั้นมารวมกันก็จะเป็นปริมาตรของรูปนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดในหน้า147นะครับวาดภาพประกอบนักเรียนวาดภาพประกอบเฉพาะภาพตั้งต้นนะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ตอบออกมาได้เลยว่าในรูปภาพนั้นเนี่ยมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์หน่วยโดยนักเรียนไม่ต้องแยกออกมาเป็นชั้นๆเหมือนครูนะครับหากมีข้อสงสัยในภายหลังที่เรียนจบตรงนี้แล้วนะครับค่อยทักเข้ามาสอบถามครูเป็นรายบุคคลไปนะครับสำหรับในเรื่องของปริมาตรความจุทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากในเรื่องของหน่วย ปริมาตรตัวเนี้ยนะครับของคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูคงยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ